สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนเช้าพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง อุตส่าห์ตื่นแต่เช้า ว่าสิฟ้าวลงไปยามโต่ง แต่ว่ายายบุญกับยายรวยลงไปยามก่อนแล้ว เพิ่นเอาขึ้นมาแล้ว ก็เลยบ่ได้ไป ข้าวเริ่มสุกแล้วท่านผู้ชม นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ข้าวเหลืองข้าวสุกแล้ว ทุ่งนาบ้านเรา ทุ่งนาสีเขียวๆ ตอนนี้สิกลายเป็นทุ่งนาสี เหลืองเต็มทุ่งแล้วเนาะเพราะว่าข้าวกำลังสุกกำลังเหลือง แนมลงไปพุ่นมันกำลังเหลืองพุ่นพี่น้อง มันเขียวเขียวตะไบมันได้ผลมันตกดู ถ้ามันแดดมันก็สิเหลือง เสียงลุงเลิน ตัดหญ้าแต่เช้า แต่อันนี้ดำน้ำหลังของยายรุน แต่ว่างามงามพี่น้อง เบิ่งแน่ ฮักกะซี่ ตัดหญ้าให้งัว เบิ่งแน่ โพดโพว่าเขายายรุ่นเนี่ยพี่น้อง หนาเลยแบบ งาม ทั้งผู้นั้นเริ่มเหลืองแล้ว เขายายลี่ปีนี้ครับ ซ้ำสิได้เขาพี่น้อง เขาเพิ่นงามงาม มันเป็นบางปีเด้ ปีใดเขางามมันก็สิงามเนาะ ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนอากาศ เบิ่งแน่เขายายรุ่นเนี่ย บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ หนาซ้ำกับหน้าวาน แต่ว่ามันงามสม่ำเสมอบ่คือหน้าวานเด้ หน้าวานก็สิมีหม่องทีแน่หม่องห่างแน่ หม่องงามแน่บ่งามแน่เนาะ อีกอย่างมันหญ้าหลายหน้าวาน แต่ว่าหน้าดำเนี่ยมันแบบบ่ค่อยมีหญ้ามันก็สิงามสม่ำเสมอเพราะเราปัก ปักต้นมันเท่ากันเบิด อืม ของยายลี เหลืองเบิดแล้ว หมากมันจนเหลืองแล้วท่านผู้ชม พูน เขียวคัก หลายคนที่อ่า เคยดูตั้งแต่เดือนก่อนสองเดือน กลับมาดูอีกทีข้าวสุกแล้วพะนะ มันสุกแล้วพี่น้อง พากันเป่งน้ำออกเป็นอาทิตย์แล้ว น้ำก็ย่างบ่แห้ง
ไหลอยู่เรื่อยๆ ไหลอยู่บดมือบดคืนกับบ่บด
บ่ไหลจังได หังกระแดดมือเดียวสองมือฝนตกอีก
ตกตกอย่างแห้งอยู่
เที่ยวเป่งแตะน้ำ กลัวสิแห้ง
สบายดีพี่น้องมีหาเป้งน้ำ
ปีละจะได้อัน เกี่ยวข้าวย่างน้ำ
เขาก็ใครแน่อยู่ปีนี้เปลี่ยนพันธุ์
เนาะ
เปลี่ยนพันธุ์เขา
ของอัน ลุงไข่นะเพิ่นเปลี่ยนพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวใหม่เพิ่นแล้วมันมันตื่นหน้าหรือจังไดบุเนาะ
คือ
พันธุ์ข้าวตัวใดที่ใส่ประจำหลายปีมันก็สิมันชินกับหน้ามันก็สิบ่ค่อยงามเลยพี่น้อง
ที่ใส่เสียขาว
อันนี้เพิ่นซื้อพันธุ์ข้าวใหม่
ซื้อพันธุ์เขาใหม่สอบละสามแสน สรุ่นเก่าสอบหนึ่งนำกันคนละสอบ
อันเดียวกันบ่เนี่ย
อันเดียวกัน
สมพอมันจังมางาม
ไปซื้อน้ำกันแล้วนี่นะ บักจันมามาขายแล้วแอนบอกแล้วคอยคอยแล้วบอกเพื่อนแล้ว เอาบ่รุ่นเขาผูเอา แล้วก็ไปเอา เงินแต่แอนคนละสอบ คนละสอบคอยสอบหนึ่งผู้ที่พอ
อืม
กล้ากระเรือน้อยหนึ่ง
หน้าเพิ่นแถวเดียว เนี่ย
ของสรุนน่ะเพิ่นบุพอแล้ว
แต่ว่าแต่ละปีบ่ได้ปานนี้พี่น้องปีที่แล้วก็ธรรมดาเพียงบ่ได้งามเนาะ
โอ้ กระต้อยแล้ว
ใส่เครื่องตัด
กระต้อยเบิดแถวนั้นน่ะ
เออแต่ว่าปีนี้เพิ่นเปลี่ยนพันธุ์ข้าวมันก็เลยงามขึ้นมา
บ่มีหม่องกระต้อยปีนี้นะเสมอเบิด
เนี่ยของยายรุ่นนะ งามเบิดเนาะ
เราก็มีฝุ่นคอกหลายแน่สรุนแถวนี้นะ ผมก็ไปฝุ่นคอก
แต่ว่าเหลืองบ่ละเด้ของยายรุ่นแถวนี้เหลืองแล้วอันนี้มันไปสีเหลืองๆนะคือซึ คือข้าวมันสุกแล้วพี่น้อง
ปกตินะ พอดีเดือนออกไม้เนี่ยก็เกี่ยวได้คันว่าคันว่าฟ้าฝนบ่ทันเฮ็ด
อืมคันมันแดดน่ะมันสิสุกไว
เออเพราะว่าใบวีมันสิเหลืองเริ่มเหลืองแล้วเด้
อันนี้มันบ่ค่อยแบบแดดเด้
เดือนออกไม้ นี่มันก็แฮมจะค่ำมันตีของเธอติบ่
พูนแนมไปทงพูนพี่น้องเหลืองๆพูน
แฮมเจ็ดค่ำ
อันนั้นมันแห้งกระสุกคักเขาเจ้าเตรียมสิเกี่ยวเลยเด้นั่น
ว่าเดือนออกไม้จะเกี่ยวนะ
เห็นบ่
เอานะว่าพูดแล้วสรุปว่าออกพรรษาแล้ว
พูน อันที่เหลืองๆอยู่พูนน่ะเขาเจ้า มันสุกเบิดแล้ว
ว่ามันออกออกพรรษาแล้ว
เขาเจ้าดำก้อนทั้งนั้นน่ะ
เขาดำก้อนนะ
เออ
เขาดำก้อนเฮาโอ้ย เป็นอาทิตย์เขาจึงได้ดำ
เบิ่งแน่อันนี้เพิ่นก็เป่งน้ำมาหลายมื้อแล้วเด้
ถึงหลายมือแล้ว
อ๋อสิเป็นอาทิตย์แล้วมันบ่แห้งฝนก็ตกเพิ่นก็เที่ยวตะเป่งอยู่นี่ล่ะ
เป้ง
จังว่ามื้อวานป่าจังมา ลูมลงอยู่เบิดมื้อ
หัวบ่ลงไอ้นอกเป้งลงจนเบิดคู่ให้เลย
อืม ลงบ่ลงก็เบิดเวลาแล้ว
เลือดจะให้ เบิดเวลาแล้ว ผู้ป่ามันพอกอยู่ให้แคมน้องสาวเปิกปุกเป๊กอยู่
เพิ่นน่ะนี่ของยายรุ่นแถวไร่ตะกร้าอยู่เทิงก็สิจบเจ็บจบเจ็บอยู่เด้อ
ยังพอกอยู่ไหน มันก็ลงตามน้ำนี่แหละน้ำจากเบิดมันก็ลงนี่
อืม
ถ้าน้ำยังไหลมันก็บ่ลงเลย แต่ว่าเห็นเห็นเห็นปลาซิวเนี่ยนะเขาเป่งให้หน้าแล้ว
อืม
ถ้าบ่เป่งให้หน้าบ่ทันเห็นดอกปลาซิวนะ
จังว่าปลาข้อก็มีตัวน้อยๆส่ำนิ้วมือนิ้วก้อย
อืม ลงไปดักอยู่หั่น
เบิ่งพี่น้องนี่ ข้าวอ่ะ
เขาอันนี้มันห่วงใหญ่ห่วงยาว
ปีหน้าเขาก็สิพันอ่าเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่เบิดทงคือกัน
อืมเปลี่ยนรถ นะ ของบ่มีนั่นว่างว่างนั่นเด้อน่ะว่างขอยไปดำซอยน่ะ มันสิหย่อลงมันคือเพียหยังและเพียกระโดดหรือเพียหยังแล้วเขาเอิ้นน่ะ บ่ออกเลยได้แถวน่ะ ตาย
จักเราบ่ได้ไปเลาะเบิ่งเบิด
ตายคาลำกล้องบ่สร้างพาข่อยไปเลาะมื้อน่ะเลาะ ตกเสียเบิดของเจ้าแถวนั่นน่ะแถวข่อยไปดำซอยแล้ว
แต่ว่า อืมคันคันบ่งามก็แถวนั้นแหละ
มันสิมันสิลงเป็นหนาเป็นหนาเด้บอนสุดก็ขึ้นอยู่ บอนเป็นหนายุบลงยุบลงแล้วบ่ขึ้นเลย
มันเขาเอิ้นว่ามันตายภาคนะคล้ายๆคือตายภาค
นี่ของข่อยก็เป็นให้ให้ยาวมันปีกายนี่ให้เทิงอันนี้นะ ไปฮอดให้นะเป็น เป็นไปห้องมัน
แต่ว่าแถวให้ยาวก็โอเคเนาะฝนขึ้นนะ
เออให้ยาวแม่นบ่ตีให้ยาว
เนาะ คือแถวนี้ก็ก็งามอยู่แต่ว่าทั้งพุ่นน่ะสิบ่ค่อยอยากงามปานใด
แล้วเอาเตี้ยมุมแถวให้ยาวนะเตี้ยมุมไปห้องข่อยนะ เตี้ยมุมนี่บ่มักเป็นเป็นเพียเป็นไฟผู้ใดเตี้ยมุม ขาวๆของบ่เลื่อนน่ะกับกับมัน เตี้ยรุ่นก้อนน่ะ เป็น เตี้ยแตกอย่างว่าเขา พันธุ์ข้าวน่ะเขาให้ใช้แต่สองปีแล้วเขาให้เปลี่ยน ตามกติกามัน
แต่เขาเจ้าผู้ดำก่อนนะเขาเจ้าเกี่ยวเด้พี่น้องเขาเจ้ากินข้าวไหม้แล้ว
เกี่ยวแล้ว กินแล้ว
เมื่อวานขี่รถเขาในเมืองก็เห็นเขาเจ้าจ้างรถเกี่ยวทั้งพุ่นแหละทั้งในเมืองอ่ะ
ห้องห้องแร่เด้อเกี่ยวเลยรถเกี่ยว รถเกี่ยวบริษัทรถเขาบอกแก่นแล้ว
แต่ว่านี่เฮาดำน้ำหลังเนาะ
กำลังเขาเกี่ยวกำลัง
แต่คันแดดซุมื้อซุมื้อมันก็สุกไวเด้มันเหลืองน้ำมันแห้งมันก็เหลืองไว
เพิ่นแน่จะออกพรรษาผู้ใดสรุนนี่เด้ ขอมันสิบ่โพดบ่ออกพรรษา มันจะขอโพดเด้อ
บางคนเขาเจ้าก็เตรียมสิเกี่ยวแต่ว่าพายุมาเขาเจ้าก็หยุดบ่กล้าเกี่ยวย้านฝนตกห้ามเข้า
เห็นบ่อันเห็นปีปีกายนี่เพิ่นไปซื้อบ่ ว่า
เบิ่งแน่น้ำนะยังเต็มอยู่เด้พี่น้อง
ข่าวว่าพายุเขาเนาะ
ยังเต็มอยู่
เขาจ้างคนเกี่ยวเบิดมือหัวมันเฮ็ดสามมื้อสามคืนจ้ะ ไปใกล้ก็บ่ได้ เถอะก่อนเขา
แต่ว่าฝนอ่ายามนี่นะมันมักแบบ ตกดี เมื่อวานนี่ก็ตกเด้
จ้ะ เขาว่าพายุลูกสุดท้าย เขาบ่มาใหม่
บ่สุดท้ายหรอก
บ่
ฝนปีนี้ถ้ามันบ่ยังบ่ทันมาเต็มที่
แม่น นี่จะเอานักๆอีกตัวหนึ่ง เบิ่งทรงมันเป็นเงาเงาอยู่
เอาเป่งลงไป
มันหัวล้มบ่ออกก่อน ปกติเลยหัวล้มออกแล้วเดือนสิบเอ็ดเลย
เนาะ
ก็สิฮอดเดือนสิบเอ็ดได้ใช่มันน้อยเดียวนึง
แต่ว่าเป่งน้ำออกมันจังไดมันก็บ่แห้งง่ายพี่น้องคันบ่แดดน่ะ มันก็สิเป็นน้ำเป็นขี้ตมคือเอา
ถ้ามันแดดที่เพิ่ง คือว่างั้นปลาเข็งตายได้ช่วงห้องอันดำหน้าแล้วนะ
อืม
มันบวชไว้ยากนะคันแดดนะ สองอาทิตย์ถึงเรียบร้อยน้ำ
แต่ว่าเกี่ยวข้าวนี่สบายเนาะมันสิบ่ยุ่งยากแล้วไวอยู่
บ่ปิ้ง
เพราะว่าเกี่ยวอย่างเดียวเกี่ยวเบิดมื้อเด้ บ่ได้ตีเขาคือสมัยก่อน
บ่แล้ว
อ่าพอเกี่ยวแล้วขนแล้วก็ให้รถเขาเจ้ามา มาปั่นมาสีให้เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง มันสุกมันเหลืองอะเด้
ทุกกันแหละ
แต่เพิ่นปล่อยน้ำนี่ก็ไหลมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่ พ่อใหญ่สร้างแล้วปล่อยมันเป็นอาทิตย์แล้วเป่งน้ำออกแต่มันก็บ่แห้ง
มันซ่อน ซ่อนห่วงมันห่วงยาว
พันธุ์เดียวกันบ่
พันเดียวกันเอาน้ำกันบ่คนละโซ่
โอ้สมพอข่อยจังหวะมันคืองามแท้ปีที่แล้วของเพิ่นก็บ่ได้งามปานนี้
บ่ได้งามปานนี้
เนาะ
งามน้อยเดียวนี่แต่ข้านี่มานี่
มันเป็นพันธุ์ข้าวมันตื่น
เปลี่ยนพันธุ์เขาน้ำกัน
เบิ่งแน่ท่านผู้ชม มันเหลืองแล้วนะจ๊ะ
อันนี้บ่เลยเราเอาพันธุ์เก่ากับครบปานนั้นแล้ว
อันนี้เห็นสีเขียวๆแล้วคือมันเหลืองแล้ว เนาะ นี่
พัน ภาษาบูฮานเพิ่นกับพ่อห้างแล้วนี่นะ เพิ่นกับเมื่อหนึ่งเฮ็ดเขาห้างแล้วนี่
ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง แต่ว่าหน้าลุงเงินก็งามอยู่ เพอทั้งนั้นมันขี้งัวหลาย
นี่เด้เพิ่นเสียแต่ข้าเด้โตของเจ้าขึ้นประหันนะหาหาหาเทียงเก่าขึ้นประหัน โต๊ะของเพิ่นแต่น่ะ โอ้ของเราบ่สร้างขึ้นงาม
แถวให้หน้ากับส่วนใหญ่ก็มีแต่ผักกะแยงเลยพี่น้อง
แต่หน้าบ่เตี้ยก็งามงามบ่เตี้ย
หลาย นี่ผักกะแยง
อุตรุ่นแล้วเขาเรางามอีหลีปี ลงทุนลูกสาว
แดดเริ่มออกแล้ว แต่ว่าราคาข้าวก็บ่เป็นราคาพี่น้อง
โลเท่าไหร่ยังนี่
โลละหกพันกีบข้าวไหม้นั่น
หกพันกี่
บางโรงสีละซื้อห้าพันห้า
หกพันกี่กับสิบบาทเนาะ
สิบบาทกิโลละสิบบาท ที่ว่า
ขายอยู่
ที่ว่าขายมื้อนั้นก็ได้เจ็ดพันกีบ
แน่ยังขายอยู่
แต่ว่าอันนี้มันอ่าเป็นพี่น้องเจ้าของมาซื้อเพิ่นก็เลยให้ราคา
เจ็ดพันกี่ก็ถือว่าโลสิบเอ็ดสิบสองบาทเนาะ
อ่ะ
ยังดีอยู่อะไรตรงนี้ โอ้ได้หลายล้านเติบเลยเนาะ
ได้สิบห้าล้านกว่า
สิบห้าล้านกว่า
แต่ว่าเป็นเงินกีบมันคือหลายพี่น้อง
เอาเขาแก่ยัง
สิบห้าล้านกว่า
แก่ยัง
ต้มเป็ด
โอ้
บอน
<laughs> ทุ่มให้เป็ด
ไปตัดที่ไสอยู่อั่นสะ
หอกงัวหอกเทิง
อืม
ได้อยุป่านะ
บ่มีนะ
อย่ามึงแล้ว
บ่มีนะ
ยายรวยกับยายบุญลงแต่เช้า
บ่มีเด้
ว่าได้บ่หลาย
โตมีแต่กระปูตัวเดียว
เออ
ได้เพื่อ
เอา
ของมัน
ได้สามสี่โตเพิ่นว่า
เอายังมีผู้ลงก่อนแต่เช้าอยู่
เขาป่าได้เลย เขาก็ไปตัดบอลเลย
คันอยากได้ปลาก็ไปเป่งน้ำลงมันเบิดน่ะ บ่อนพี่น้องไปต้มให้เป็ด
ต้มให้เป็ดพี่น้องเลย
อืม
เป่งคอเป่งคอร์ดแล้วอย่างนี้นั่น
เบิดแล้วของเฮาเป่งบ่เลยได้ยังเหลือแต่ขาวๆแล้วบ่ทันเป่ง
อืม
ขาวๆอีกทิศหนึ่งซะก่อน
เริ่มเห็นแสงแดดแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่เมื่อวานนี่ก็แดดอยู่ แต่บางครั้งก็ฝนตก มืดมาบัดได้ก็ฝนตกบัดนั่น พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ตอนแรกว่าสิมาถ่ายอันลงไปยามโต้งให้เบิ่ง ทีนี้ยายบุญกับยายรวยลงตั้งแต่เด็กพุ่นน่ะ มาบ่ทันซ้ำ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกมื้อนี้